ไอ้จอน จอนนี่ไปดิ มึง ไอ้จอน
ว่า
มึงมีถุงมือปะถุงมือโจรอะ
มี
นี่อย่าเพิ่ง
มันมีค่าปรับปะเนี่ย
มีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงเข้ามาตรงนี้ อ่า
ไม่มันมีค่าปรับปะเนี่ย
มี หนึ่ง
เท่าไหร่
มันใช้ตีวุธของอันเนี้ย หนึ่งสองสามจกเฮ้ยไม่มีถุงมือ
กูรู้
โดนยึดหมดเลยถุงมือ จกเลยจอนจกเลยจกเลย แต่ไม่น่ามาหรอกตำรวจดูทรงละ เฮ้ยหวอมาหวอมาวะ แต่ไม่น่ามาหรอกตำรวจดูทรงละ ฮ่าฮ่าไอ้นอนเพื่อนรัก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าชิบหาย ไม่ไรหรอกกูเชื่อใจเพื่อนกู
แน่นอนกูขับรถไปตกแมปไปแล้วเนี่ย
หรือไอ้จอนจะเกมครั้งแรก
ดูเขายังผ่านมาไม่ได้ตำรวจอะเขาจะเอาอะไรมากวะเพื่อนถูกปะ
รู้
แค่เหินเหินเหินแค่นั้นเขายังเขายังหลุดเขายังเขายังตามมาไม่ได้เลยตำรวจเขาจะเอาอะไรมาก
เออแค่นี้ก็หลุดละ โอ้โห มึงนี่มันสุดยอดจริงปะล่ะ
จริงเพื่อน พูดดิก็ถูกอีก
ใช่พูดอีกก็ถูกอีก
ไปเลเวลเลยนะ
แล้วเราก็ได้กาฟรีไป
อ่าได้ไอ้ไม่ของอะมันฟรีอยู่แล้ว
เนี่ยกูถึงกูกูถึงต้องทำตู้อะแล้วเดี๋ยวกูจะไปจกกับมึงไงเพื่อน
สวยเพื่อน ไอ้จอนอยู่ปะเนี่ยทำไมเงียบเนี่ย อืมประตูก็จะโหลด เยี่ยม อ้าวเพื่อนผมหลุดแล้ว เพื่อนหาย อ๋อเพื่อนผม crash อะไรวะเนี่ย งงเลยเพื่อน crash เฉยเลย
เนาะ
อ๋อเปอร์เหรอ
เออ
ไปไหนอะ
รอย ไอ้จอ
เออรอจอนที่นี่แหละมัน crash อ๋อดูมันนั่งด้วย
ไปไปไอ้เหี้ยไป
<laughs> เออไปเดี๋ยว เอ้า โอ้โหแล้วคือ <laughs> รถคันใหม่กูเลือดเปื้อนด้วย
เพื่อ
ไปเร็วไปเร็ว
ไอจอนเองจะนั่งเก๊กทำไมวะเพื่อน เออ <laughs> เอาดิเอาดิ
กระจอก
ไอ้จอยมึงจะเอาอะไรมั่งอะโอ้ย
เฮ้ยเฮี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 ย
เอาแค่เหรียญใช่ไหม
กูก็ยิ่งปวดหัวอยู่ไอ้สัตว์ไอ้เฮียมุมกล้องเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> โอเค ทำท่าไหนเปล่า <laughs> ไอ้ปามันคิมิโนโตะเลยเหรอ
เดี๋ยว
ไอ้เปอร์คิมิโนโตะเลยเหรอวะ
อะไรนะ
อ๋อ แล้วไอ้เปอร์อะเพราะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตอมอก่อน
ไม่รู้อ่ะ เออว่าเดี๋ยวกูจะ ตอบอนะ
ไป เกิดเหตุหม้อแปลงระเบิด มีหรือว่าเราจะไม่ไปซ่อมอะฮะ ผมจะโชว์ซ่อมให้ดูว่าผมมาเป็นเทคนิคสยามมาก่อน ผมเคยซ่อมสายไฟมาก่อน ไม่มากก็น้อย รอดูนะครับ แล้วผมเป็นคนแรกที่มาถึงด้วยบอกให้ อ่าได้ละหนึ่งสวยเว้ย สองคน ไทยแลนด์ผมจะรอดไหมนะ มารอดูกันครับ ต้องปิดไฟด้วยนะเวลาหนีหนีตำรวจอะ ไฟเนี่ยมาทำมาทำให้ตำรวจสังเกตเห็นง่าย หลุดเลยเหรอ ฮะ เดี๋ยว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  รถตำรวจต้องเยอะนะเมื่อกี้เนี้ย สองสามคันเลยนะ หลุดเลยเหรอ คือปกติอะไอ้ทาง ไอ้ทางที่มันขับ ที่มันลอดทางตึกอะครับ คือผมมาขับแล้วมันไม่ค่อยหลุดตำรวจนะ แต่ว่ามันสามารถทิ้งระยะห่างได้ถ้าเราแบบเราชินทางเนี้ย เราขับแล้วมันทำให้แบบมัน ลดระยะห่างระหว่างเรากับตำรวจได้ แต่ถ้าตำรวจเขารู้ทางเขาก็ยังตามมาทันนะ แต่ผมแปลกใจฮะ แบบ แค่ลอดทางตึกก็หลุดละ เดี๋ยวลองไปจกที่อื่นดูบ้าง